สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวโซลาร์เซลล์ที่บ้านผมกันครับนี่เวลาเที่ยง 30 นาทีมาดูกัน รกหน่อยครับบ้าน ร้อนครับแดดร้อนมากครับตอนนี้ผมก็เปิดแอร์ไว้ด้วยตัวหนึ่ง เปิดแอร์ไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ ติดโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคาอยู่ประมาณ6แผงนะครับ6แผงอยู่บนเนี้ย6แผงเลยตอนนี้แอร์ทำงานอยู่ แล้วก็ติดตัว grid tie inverter ตัวนี้ไว้1ตัวครับยี่ห้อซูเออร์ นี่ครับสีแดง นี่สีแดง1000 watt ครับ ที่จริงไฟมันไม่ถึงครับผมก็เลยต้องใช้ step up แปลง เพราะว่าตัวนี้มันต้องใช้โวลต์ที่35ถึง39ครับแต่ว่าโซลาร์เซลล์ผมมันผลิตได้แค่20กว่าๆนี่ไม่ใช่ผลิตได้แค่35เนี่ย34 35ไม่ใช่ดิอันนี้ผมปรับ step up ขึ้นมาแล้ว ปรับให้มันขึ้นมาครับเนี่ย เพื่อว่าจะได้ใช้กับโซลาร์เซลล์ตัวนี้ได้อ๋อนี่มันบอกต้องใช้30ถึง40โวลต์ครับลืม ผมก็เลยปรับไว้ประมาณ34ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ครับตอนนี้ก็ผลิตได้เนี่ย ตั้งแต่ผมติดมาเนี่ยผลิตได้200กว่าวัตต์แล้ว284วัตต์แล้ว เปิดมาอยู่ 3,000 กว่าชั่วโมงแล้วครับแต่ว่าผมจะตั้งเวลาปิดเปิดไว้นะ นี่ผมจะตั้งเวลาปิดเปิดไว้ให้มันเปิด 6:30 นครับ 6 โมงเช้าแล้วก็ประมาณ 6 โมงเย็นก็ให้มันปิด เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ที่ผมเอาไว้ เช็ควัตต์ด้วยว่ามัน กินไฟมันผลิตได้เท่าไหร่แต่ละวันแต่ละวัน เนาะนี่ โอเค เดี๋ยวให้ดูแล้วก็มาดูค่าไฟบ้านผมจะอยู่ที่เท่าไหร่ มาดูครับตอนนี้เปิดแอร์ไว้ด้วยนะให้ดู เปิดแอร์ 9,000 BTU ด้วยนี่ ดังอยู่ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านครับ บ้านรกนิดหนึ่งต้องเซ็นเซอร์ไว้ ก็ตอนนี้ก็ นี่ครับผมก็เปิดแอร์ไว้แล้วก็ผลิตเครื่องทำน้ำแข็งไว้เดี๋ยวให้ดูเครื่องทำน้ำแข็งด้วยเพราะว่าร้อนเกิน ผมก็เลยผลิต เปิดเครื่องทำน้ำแข็งไว้ด้วยครับนี่ให้มันผลิตน้ำแข็งไว้นี่ ทั้งวันเลยผลิตน้ำแข็งไว้แล้วก็เปิดแอร์ แล้วก็มาดูไฟที่ได้ครับ นี่ครับ ไม่ใช่ไฟที่ได้ไฟที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ผม เช็คไฟที่บ้านผมไว้ก็กินไฟอยู่ประมาณ300วัตต์เนี่ย ก็ถือว่าไม่ เนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยตามอินเวอร์เตอร์ไอ้ตามไอโซลาร์เซลล์ที่ มันทำงานอยู่ครับเนี่ย ก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ300วัตต์นะ เนี่ยเห็นไหม230วัตต์เนี่ยโซลาร์เซลล์มันช่วยลดไฟลงไง เนี่ยตอนนี้ผมก็ เปิดแอร์เย็นสบายอยู่ในห้องครับ เปิดเพลงนี่ฟังเพลงอยู่ในห้องสบายๆครับเย็นครับห้องนี้กินไฟไม่มาก โอเคนะสำหรับใครที่อยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ลองไปคำนวณดูครับ งบที่ผมใช้ก็ประมาณ10,000นะผมติดมา3 ปีแล้ว ติดมา 3 ปีแล้วนะครับ มันลดไฟได้ประมาณแค่วันละหน่วยเอง <laughs> ผลิตวันได้ละ 5 บาท 5 บาทถึง 10 บาทประมาณเนี้ย ได้ไม่เยอะหรอกครับ เดือนหนึ่งก็สัก 300 อะไรเงี้ยครับ ประมาณ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดี